คลิปนี้นะคะก็จะมาสอน ให้สำหรับร้านที่นะคะมีการรับสินค้าจากหน้าบ้าน เช่น มีการส่งสินค้าไปยังสาขาเลยนะคะ จากเจ้าหนี้หรือว่าจากซัพพลายเออร์ เช่นอ่าวนางวิสกี้หรือว่าแมคโคร อย่างเช่น สาขากระบี่สาขาเคมิสฟาร์มาซีหรือสาขาพัทยาบางทีมีสินค้าเช่นเครื่องเล่นน้ำไปส่งเลยนะ วิธีการก็คือน้องเข้าไปตรงนี้นะคะ เข้าไปตรงรับจัดซื้อนะคะ รับจากการจัดซื้อนั่นเองแปลง่าย ๆนะคะ รับจากการจัดซื้อ คราวนี้พอเราเข้าไปปุ๊บนะคะ เรากดเข้าไปเลยปุ๊บ อันดับแรกเราต้องกดอะไรก่อนจ้าปกติกดเครื่องหมายบวกจ้ะกดไปเลยนะคะ กดเครื่องหมายบวก ปึ๊ดพอกดเสร็จแล้วต้องการเพิ่มข้อมูลใช่ไหมกดตกลง จากนั้นนะคะ เราก็ไปหาผู้จัดจำหน่าย เช่น สมมุติว่าวันก่อนนะคะ มี เจ้าของแมคโครนะคะ ชื่อ CP เนาะ CP Extra สาขากระบี่เนี่ยนะคะเอ้ยสาขารังสิตเนี่ยสาขา ต้องเป็นสาขาไม่ใช่สาขาจรัญสนิทวงศ์เนาะอันนี้น้องเขาสร้างแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้ปุ๊บ หลังจากนั้นเราถ่ายภาพของที่มาส่ง สมมติว่าอันนี้คือของที่มาส่งปั๊บของที่มาส่ง เราก็กดตกลงไป ถ่ายภาพหนึ่งครั้งนะคะ ถ่ายภาพหนึ่งครั้ง จากนั้นเราทำยังไงต่อจ๊ะ จากนั้นเราก็ เริ่มกดตรงค้นหาหรือว่าจะกดตรงสแกนได้เลย ถ้าเราเห็นสินค้าเราก็กดสแกนได้เลย เช่น สมมุติว่ามีของไอ้นี่ไปส่งนะคะ เราก็กดสแกนไปนะ กดสแกน เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้มาส่งปุ๊บ โอเค นะคะ พอเสร็จแล้วมาส่ง 12 กระปุกเนาะ เราก็กด 12 กระปุกนะคะ พอกด 12 กระปุกปุ๊บนะ แถมมีไหมตรงนี้คือแถมนะคะ แถมมีไหม ถ้าแถมไม่มีไม่ต้องใส่ก็ใส่ศูนย์ไปไม่มีแถมนะคะ และหลังจากนั้นล็อตอะไรนะล็อตอะไรล็อตอะไร เราก็กดตรงล็อตตรงนี้นะคะล็อตอะไร เรากดเลขล็อตสมมติว่าขอยกตัวอย่างเป็น 11 นะ และหลังจากนั้นมีล็อตใช้คลังเก็บหลักของร้านนั้นใช่ไหม ก็คือเวลาของรับเข้าเนี่ยจะต้องสู่ตำแหน่ง in ก่อน เช่น in Chemist Pharmacy นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยกระจายไปอาจจะไปสู่ตำแหน่งของตรงนี้เป็น A-1-1 อันนี้ต้องไปกระจายเอง เดี๋ยวจะสอนวิธีการกระจายให้นะคะ สอนการขึ้นตำแหน่งให้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาดูมีวันหมดอายุไหม ถ้ามีวันหมดอายุให้ติ๊กตรงนี้เป็นวันหมดอายุนะคะ เราก็ติ๊กไปปุ๊บ นะคะ พอติ๊กไปปุ๊บใส่วันหมดอายุด้วย สมมุติว่าอีก 3 เดือนเราก็เลือกไปกดตกลง นะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้ต่อนะคะ กดตรงคำว่าเพิ่ม กดไปเพิ่มเสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะมาแล้วเห็นไหม ตามนี้เลย แล้วเราก็กดบันทึกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกหนึ่งที แล้วอันที่2เราก็กดสีเขียวอันนี้ เห็นไหมคะ ก็เป็นอันจบแล้วนะคะ ก็เป็นอันจบแล้ว อันนี้เนี่ยเป็นหน้าร้านของดักเซ็นเตอร์สมุยนะคะเขาไปสู่หน้าร้านแล้ว เขาก็ต้องย้ายจากหน้าร้านดักเซ็นเตอร์สมุยนะคะ DCS ไปสู่ตำแหน่งของ อาจจะเป็น A-1-1 เดี๋ยวสอนให้อีกทีหนึ่งว่าจะย้ายตรงไหน แต่อันนี้คือการรับเข้าก่อน เอารับเข้าแบบนี้แล้วน้องก็สมมุติว่าถ้ามีอีกตัวหนึ่งน้องก็ไปกด ตรงนี้ได้อีกนะคะ กดถ้ามีตัวต่อไปก็จะไปกดสแกนหรือกดค้นหาได้อีกเรื่อยๆ ตามนี้เลย พอรับครบเสร็จหมดทุกตัวแล้วน้องก็ค่อยไปกดทีเดียวคือตรงปุ่มส่งตรงนี้เนาะแล้วก็กดไปตามนี้กดส่งไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วแค่นี้นะจ๊ะ